สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์หลังของเดือนมิถุนายนนะคะ มาถึงชาวธนูกันแล้วนะ ดูได้ลัคนาราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทย เป็นดวงสำหรับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบัน เช่นมีคนคุย มีแฟนนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วดูต่อได้เลย สำหรับคนโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่า ให้ดูเป็นดวงรายเดือนนะคะ จะมีสถานะของคุณนะคะ มาเริ่มค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวธนูนะ กองที่2นะ ตัวตนคนรักของคุณ แล้วก็บทสรุปมีจะเปิดให้ตรงกลางนี้นะคะ ท้ายสำรับแฮงแมนแต่ขึ้นมากลับหัวพลังงานบวกนะคะ ก็อะไรที่เคยทำให้หงุดหงิดอึดอัดนะทางออกไม่ได้จะจบลง จะกลับมายืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ ไม่ว่าคุณมีปัญหาติดขัดเรื่องไหนของชีวิตนะคะ เรื่องส่วนตัวงาน เรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องความรักโดยตรงนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเนาะ มาดูค่ะ พลังงานของคุณ มาใบแรกเป็น6ถ้วยกลับหัวนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอดีตบางอย่างที่เราอาจจะเคยทำอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะคะ อะไรที่ ไม่ได้เป็น ในทิศทางที่เป็นบวกเนี่ยอาจจะสามารถกลับมาทำให้เรามีปัญหาได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน อันนี้พูดรวมๆเลยนะ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความรักหรือว่าเรื่องอื่นๆ เรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนะคะ ต้องระวังปัญหาเก่าๆจะกลับเข้ามานะ พลังงานใบต่อมานะคะ 7คาถากับผลอะไรก็ตามช่วงนี้คุณจะมีภาระที่เบาลงหรือว่าอุปสรรคจะลดน้อยลงนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญหาเก่าแค่นั้นแหละ แต่ว่าไอ้เรื่องปัจจุบันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเบาลงคุณจะไม่ต้องออกแรงมาก ถ้าเป็นเรื่องความรักก็จะหมายถึงข้อขัดแย้งในปัจจุบันเนี่ยมันจะลดนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องขัดแย้งเก่าๆ อย่าไปพูดรื้อฟื้นอะไรนะคะ จะได้ราบรื่นเนาะ พลังงานใบต่อมานะคะ ราชินีถือถากับผัว ช่วงนี้คุณหงุดหงิดง่ายนะ ก็คือต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ ถ้าเราควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆมันก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราควบคุมไม่ได้เนี่ยสถานการณ์มันก็จะแย่ไปตามอารมณ์ของเราเนาะ พลังงานใบต่อมาเป็นราชินีถือดาบด้วย เราเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังคำพูดด้วย เพราะว่าเราจะแบบมีความเป็นผู้นำสูงเด็ดขาด แล้วก็บางทีเราก็พูดอะไรเชือดเฉือนใจของคนฟังโดยเฉพาะคนรักนะคะ ต้องระวังให้ดีเลยนะ ยิ่งถ้าเกิดยิ่งพูดจาเชือดเฉือนบวกกับอารมณ์ร้อนเข้าไปเนี่ยแย่เลยนะคะ ไพ่ก็เหมือนกับขึ้นมาเตือนๆเราไว้อะนะ ถ้าเราแบบ รู้เท่าทันแล้วเราควบคุมได้ทุกอย่างมันก็จะไม่แย่นะคะ พลังงานของคนรักดีใบแรกเขาเป็น Ace of Cups เลย มองว่าช่วงนี้จะมีโชคลาภนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ Ace of Cups ในเชิงความรักเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาเนี่ยมีความรักที่มั่นคง จริงใจต่อคุณอย่างมากเลยต่อให้คุณทำอะไรพูดอะไรมาเนี่ยเมย์ก็มองว่าเขาไม่โกรธหรอก เพราะว่าเขารักคุณมากนะคะ เขาจะให้อภัยได้นะ แล้วก็พลังงานใบต่อมาก็เป็น The Hierophant ด้วยความมั่นคง ความมีวุฒิภาวะที่มากนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะเนี่ยแล้วก็ถ้าถามถึงความสัมพันธ์เมย์ว่าคนเนี้ยเขา มีความปรารถนาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยแบบจริงจังอย่างมากนะคะ จริงใจแล้วก็จริงจังมาก ถ้าใครที่แต่งงานกันแล้วก็หมายถึงว่าช่วงนี้เขาจะเป็นคนรักที่ดีนะคะ เป็นคู่สมรสที่ดี พลังงานใบต่อมา7เหรียญกลับหัว แต่ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้าน เรื่องของเงิน เรื่องของงานด้วย ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้าง แล้วก็ในบางครั้งมันก็อาจจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกัน ความอดทนบางอย่างที่เคยทนได้เยอะกว่านี้ก็อาจจะน้อยลงด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่แนะนำเลย ถ้ารู้สึกหงุดหงิด อย่าปะทะกันให้อยู่ใครอยู่มันนะ ใบต่อมาคิงถือถ้วยกลับหัวนะคะ เขาอาจจะมีบางครั้งที่รู้สึกน้อยอกน้อยใจบ้างนะ ก็ อย่าปะทะกันดีที่สุดนะคะ ไพ่ขึ้นมาตัวคุณใจร้อนตัวเขาขี้น้อยใจอย่างเงี้ย ถ้ามีปัญหาเนี่ยให้ห่างกันไว้ก่อน แล้วเวลาที่พลังงานดีกว่านี้ค่อยเคลียร์ดีกว่านะคะ มาดูนะไพ่บทสรุปนะคะ Justice แต่ขึ้นกลับหัวนะคะ มันก็จะมีเรื่องราวที่ไม่สบอารมณ์เราบ้างเข้ามานะเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวบ้างนะคะ ต้องปล่อยวางต้องปลงไปก่อน แล้วก็รอให้พลังงานหรือว่าสถานการณ์ดีกว่านี้ค่อยเคลียร์นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิม Wheel Fortune อย่างไรก็ตามนะคะ จักรวาลจะหนุนหลังคุณ คู่ของคุณถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้าง แต่ว่ายังไงก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอนนะคะ มันจะไม่ได้แบบใช่ปัญหาที่ทำให้จะต้อง เลิกลากันอะไร มันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เก้าดาบกลับหัวก็หมายถึงเรื่องนี้ทำให้ไม่สบายใจตรงนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป โดยเฉพาะเรื่องเก่าที่เมย์บอกว่าให้ระวังอ่ะ มันจะผ่านเข้ามาอีกให้แบบสะกิดใจเรา แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแก้ไขได้นะคะ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรเนาะ แล้วก็มี High Priestess ปิดท้ายนี่ก็หมายถึงคนที่มีความคิดที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น โตขึ้น เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ เมย์ก็มองว่าด้วยความเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถจะปรับจูนเข้าหากันได้และช่วยกันเข้าใจซึ่งกันและกันได้มากขึ้นนะคะ มาดูไพ่ Oracle ต่อนะ ใบที่ตกก็จะไม่เอามาอ่านนะคะ ไพ่ที่ได้มี Make the effort มี Children นะคะ แล้วก็มี Passion จะต้องมีการเสียสละให้แก่กันและกันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย จะไปยึดมั่นถือมั่น หรือว่าเอาความคิดตัวเองเป็นหลักไม่ได้ มันต้องอะลุ่มอล่วยกันเนาะ Children ก็หมายถึงการให้โอกาสกันในกรณีที่มีปัญหาแล้วห่างๆกันไป มันจะมีการกลับมานะคะ มีพลังงาน Passion ด้วยก็คือกลับมารักกันเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มกันใหม่นะคะ ใครที่แต่งงานแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการมีบุตร การมีบุตรเพิ่มอะไรแบบนี้นะ หรือว่าลูกๆของคุณอาจจะทำให้พ่อแม่ได้คืนดีกันก็ได้นะคะ มาดูไพ่คำแนะนำสำหรับหนึ่งนะ มีทั้ง wait แล้วก็ take action นะคะ ตรงนี้หมายถึงบางอย่างที่เรายังไม่สามารถที่จะจัดการได้ หรือว่าต้องอาศัยปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยก็ต้องให้เวลา แต่ในเรื่องราวที่เราสามารถตัดสินใจได้เอง หรือว่าลงมือทำได้เองก็ให้ทำไปก่อนนะคะ take action ตรงนี้เนาะ เราต้องใช้วิจารณญาณของเราเองนะคะ แล้วก็ listen to intuition คือคุณต้องมั่นใจในสัญชาตญาณตัวเองด้วยนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง เวลาที่คุณจะตัดสินใจอะไรในการใช้ชีวิตอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรต่างๆ คุณสามารถที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง หรือว่าสัญชาตญาณของตัวเองได้เลยนะคะ ต้องมั่นใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายกันที่ Love Message นะ ได้ใบนี้นะคะ Secret Admirer นะคะ Someone has deeper feelings for you than they are letting on ก็พลังงานตรงนี้หมายถึงว่าคนที่คุณนึกถึงหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่ะมีความรักที่มอบให้กับคุณเนี่ยมากกว่าที่เขาแสดงออกให้เราได้เห็นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกแต่จริงๆแล้วอยากจะให้รู้เลยว่าที่เขาแสดงให้คุณเห็นเนี่ยนะคะมันเป็นแค่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าความรู้สึกของเขาจริงๆมันยิ่งใหญ่มากนะคะ ความรักที่เขามีให้คุณนะ อันนี้ก็เป็นแมสเสจที่จักรวาลอยากให้คุณรู้นะคะ วันนี้ขอบคุณชาวธนูแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบสไตล์การทำนายของเมเม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ